ค่ะ แก้งซ่ากาฬสินธุ์สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการเกษตรสร้างเงินค่ะ มาเบิ่งกันค่ะปลาหมอพันธุ์ใบโพธิ์ อืมนี่ค่ะ บ้านโปโล ตำบลกมลาไสยอำเภอเมือง
เส้นนี่ลีตัวนี้
จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ
ครับครับไปไปไป
นี่ป้าปลาหมอ
มาไหมตังมาไหมตัวคนไทยอยู่
นี่ค่ะ จักโตกิโลค่ะนี่
สี่ห้าหกตัวโลครับ
สี่ห้าหกตัวโลค่ะ อ่ะถ่ายเบิ่งยาวๆนำกันเลยค่ะ โอ้ อิหยังก็ค่ะ
ผู้ใดอยากออกยูทูบหรอมา
เออ <laughs> ผู้ใดอยากออก YouTube มาเด้อว่าติ คุณแม่เจ้าของฟาร์มชื่อหยังเนาะค่ะ
ทองคำอินโสภาค่ะ
แม่ทองคำค่ะ ปลาหมอพันธุ์ใบโพธิ์เนาะ
ค่ะ
สี่ห้าหกตัวโลค่ะ อันนี้เขาส่งตลาดใดคะแม่
ทั่ว ราชอาณาจักรค่ะ
โอ้
เขาเจ้ามารับเองค่ะ
อ๋อ เขาเจ้ามารับอยู่หน้าบ่อเลย
ค่ะ เขาเจ้ามารับอยู่หน้าฟาร์มเลยค่ะ
อืม ส่งโลเท่าใดค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
เจ็ดสิบห้าบาท เจ็ดสิบห้าบาท มื้อนี้จักกิโลค่ะนี่ มื้อนี้คาดว่า
ตันกลัวเหรอครับจะเสามันนี่ครับ
โอ้ แต่เช้ามานี่ตันกว่าแล้ว อืม ค่ะ เอายกให้เบิ่งหน่อยค่ะ ปลาตัวบักใหญ่ โอ้ย ตัวใหญ่ค่ะ
เอาเท่ทั้งหมด
นี่ นี่เทมาใหม่ค่ะ อู้มีแต่ตัวใหญ่ๆเป็นตาสะออนค่ะ ปลาหมอ ให้เบิ่งใกล้ๆเลยค่ะ
ก็จะไปใส่นั่น
เออ กำลังคัด กำลังคัดให้พ่อค้าคนกลางค่ะ
โอ้ เอาหนูเทียเนาะ ว่าโอนให้เขาโลด
อืม นี่ค่ะ เอาขึ้นมาอีกแล้ว
อะไรเป็นไงคุณแม่ ก็หน่อยแท้ครับบอกไงนึง
แต่เมื่อขายเสาเดียวกันนะ
มารับอยู่หน้า มารับอยู่หน้าบ่อโลละเจ็ดสิบห้าบาทค่ะ
อ่อนมันขึ้นละงอกกันตอนทำหัวผู้เฒ่า
อืม เดี๋ยวเราไปสอบถามพ่อค้าค่ะ ไปส่งตลาดเท่าใดค่ะ
โลละร้อยเท่า โอ้ร้อยเศร้าครับ
<chuckles> ร้อยซาวอืม
ครับ
ถ้าไปนั่งขายอยู่ตลาดล่ะค่ะ หมายถึง
โอ้ผมไปขายน้ำบานไปหากินน้ำตาหมากก็เสร็จละครับ
โอ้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  ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ไป
ไปหาขายผู้เฒ่า
เออ <chuckles> ผู้เฒ่ามากินปลาหมอเนาะ
ผู้เฒ่ามากินปลาหมอปนปลาเขียงไปสั่น
ค่ะ ป่นปลาแซ่บ
ครับ
มาอีกแล้วหนึ่งคันรถค่ะ แต่เช้ามานี่
ปลาเจ้านี่แซ่บแซ่บเลยครับ
เจ้าของฟาร์มเราได้
นี่เอ้ยงานอยู่พอเจ้าก็ว่า
ตันกว่าแล้ว
ขายดี
ขายดี
สีมันงามเนื้อมันแน่นไหมครับมันกับบ่หลาย
โตใหญ่เนาะ อืม นี่ค่ะ
ผู้ใดเสียรถเจ้าวะ
มาเบิ่งนำกัน เข่งนี่
เงินไส้เงินไส้
อืม
โอ้โหเฮ็ดซอยเนี่ยโอ้
นี่แต่ตัวใหญ่ๆค่ะนี่
ยังมันอู้ เที่ยงวะ
เข่งนี้ได้จากกิโลแล้ว
ครับครับ
ยี่สิบ ยี่สิบสามกิโล นี่ค่ะ
มันนี่เที่ยวไอ้ไฟก็ได้เอาจังมือเดียว
เห็นมาแตตีหาเนาะ
อืม
ขัดกบซอยพร้อมเนาะ
เอาใส่
เออมาตีหา
ต้องใส่ ต้องใส่ถุงมือในการคัดค่ะนี่ เพราะว่ามัน มัน มันสิปักเนาะ
อีกโบหนึ่งครับ ได้เดียว
สิปักมือ
อันนี้ยี่สิบแปดโล
อีกสองตัว สองตัวใหญ่ๆ
ตะกร้าสองโล ปลายี่สิบห้าแถมหนึ่ง เป็นยี่สิบแปดค่ะแล้ว
พอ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 
เอาจักโลค่ะนี่
เอาร้อยร้อยห้าสิบโลครับ
อันนี้
อ๋อ ร้อยห้าสิบโล
ครับขายมือเดียวกับเหมือนครับ
อืม ไปขายแถวใดแน่ค่ะ
ละเอียดครับอำเภออาสมาศ
โอ้โอ้ มาแต่ร้อยเอ็ด
ครับละเอียดละครับไก่ปันไดกับมาเพราะปลากันเจ้าดี
นี่ป๊าด มาแต่ <chuckles> เออ <chuckles> ปลางาม
ครับ
มาจากร้อยเอ็ด ขายมื้อเดียวก็เบิด
ครับ
ร้อยห้าสิบกิโล
ต่อวันครับ
ค่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ขายดี ปลาบ่อนี่แซ่บ พ่อเลาว่าปลาบ่อนี่แซ่บ โอ้ย สะออนเนาะ คือสิได้เงินหลายแสนแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ อาหารปลาแม่เราให้มื้อละจักเทื่อค่ะ
เช้าเย็นครับ
มือละสองเทือค่ะ
มื้อละสองเทื่อ เช้าเย็น
ครับผม
อืม
เพราะเราบอก
อือ สะออนให้
เบียร์ ครับใช่ใช่
ไปปิ้งโรยเกลือเนาะ หอมหอมแซ่บเดะนี่ ป่นก็แซ่บ
งามงาม
ตัวใหญ่คัก
นี่บ่ มันเป็นแขนก็ได้ มันก็ต้องคิดเป็นนั่นเป็นไง
ยังบอกอันแถมแม่ฉลาดอ่ะนะ
โอ้ยแม่สลาด
เออว่าพี่ว่าอยากได้โตพ่อๆกันเพราะว่า
อืม
อีกโลนึงครับใช้เลย
แถมแม่ฉลาดอ่ะนะ ตัวน้อยๆแม่ลาให้แม่ซ่าน่ะแม่แต่ละตัวแถมบอกว่า
สองตัวนะตัวสองตัว
โอ้ ลูกค้าสิว่าแถมแม่ซะล่ะว่าติ ยามไปขายเนาะ
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเปล่า ไป
คัดเอา